เจ้านางตบข้าด้วยเหตุใดเจ้าคะ
มานี่
เจ้าแม่ เจ้าแม่ปล่อยข้านะ
ไปไหนมาฮะ
ข้านัดพบกับเจ้าพี่ม่านฟ้า คนรักกันเจ้าแม่ต้องกีดกันด้วยหรือเจ้าคะ
รักกัน นี่เจ้ารอบคบกันหรือ
เจ้าแม่เคยเล่าให้ข้าฟัง เจ้าแม่ก็แอบคบกับเจ้าพ่อ ที่กู่เจ้าตาปิตุลา ข้าจำได้ เจ้าแม่เป็นเยี่ยงใดข้าก็เป็นเยี่ยงนั้น ข้าผิดด้วยหรือเจ้าคะ ได้ยินก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องแย่งผัวข้า อีเรนุมา แต่หากหมายจะกินน้ำใต้ศอกข้า ก็จำใส่หัวไว้ด้วย ว่าน้ำใต้ศอกข้า ทั้งเค็ม ทั้งขม และมียาพิษด้วย ได้ยินก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องแย่งผัวข้า อีเรนุมาศ แต่หากหมายจะกินน้ำใต้ศอกข้า ก็จำใส่หัวเอาไว้ด้วย ว่าน้ำใต้ศอกข้า ทั้งเค็ม ทั้งขม และมียาพิษด้วย
เรนุมาศ เปิดประตูให้แม่หน่อยสิลูก เรนุมาศ เรนุมาศ
เจ้านางเรนุมาเจ้าคะ
เปิดประตูให้แม่หน่อยสิลูก
เจ้าพี่ ข้ารักเจ้าพี่ ข้ารักเจ้าพี่ผู้เดียว เจ้าพี่ได้ยินหรือไม่เจ้าคะ
แต่ข้าหาได้รักเจ้าไม่ ปิ่นมณี
ถึงอย่างใด เจ้าพี่ก็หนีข้าไม่พ้นดอกเจ้าค่ะ คืนนี้ เจ้าพี่ก็กอดข้าแล้ว หากเจ้าพี่จะผิดผีผิดจารีต ก็ตามพระทัยเลยเจ้าค่ะ
ปิ่นมณี ผิดผี ผิดจารีต